ครับกราบสวัสดีครับช่อง YouTube ผอ.เผิ่งครับ มื้อนี้สิพาแฟนๆช่อง YouTube ผอ.เผิ่ง มา เบิ่งการตึกแหนะครับใส่ต่อของ ช่องผอ.เผิ่งช่องดีมีคุณภาพ นำเรื่องดีๆมาฝากกับแฟนๆนะครับมื้อนี้มากับคุณอัดสครครับคนหลบรอ เขียวปุ่มมาจากอุดรธานีครับนี่หลานไส้นะครับ อุปกรณ์นะครับ แห11เส้น แห5เส้น เราจะไปตามวิธีการของการหากินของคนริมชีครับ โปรดติดตามกันแล้วกันนะครับเอา เราจะเดินเรือไปนะครับบ้านนี้ เอาครับที่มอบกล้องนี้ให้คุณกับคุณนัดนะครับได้เป็นผู้ไทยนะครับถ่ายต่อ ครับให้กับผอ.เผิ่งนะครับให้นั่งแล้วก็เชียร์เป็นแรงใจ ให้กับทีมงานของเฮานะครับ <laughs> ให้มันหมานเด้อนะครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับมื้อนี้ผู้ขาลูกหลานนะครับมาหากินเข้าป่าครับมาหาขอปลาไปกินเจ้าแม่ ผู้รักษาแม่น้ำซีนะครับเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายนะครับขออนุญาตบัตรค่ำครับ <laughs> มาหากิน <laughs> ถ่ายยูทูบขออนุญาตถ่ายเป็นเรื่องเป็นเล่าวให้พี่น้อง ได้เบิ่งน้ำนะครับ เอา ไปเจ้าปุ่มมาออกเดิน อุปกรณ์ <laughs> เอา11เส้นก่อนเลย ไปยังเป้าหมายครับมา เอาให้มันสุดชีวิตนี่หากินหาอยาก ตึกต่อนะครับ ส่วนมากตึกแหแม่น้ำนะครับจะตึก ปลาที่อยู่กับไม้ โอ้จะต้องตึกแหใส่ ต้องจำไม้ให้ได้นะครับ ถ้าจำไม่ได้ น้ำไหลปลาจะอยู่ในไม้ เขาก็จะตึกแห แหนี่ครับได้60เส้นได้60นะครับ แหใหญ่พอสมควร ปลาแม่น้ำ ส่วนมากถ้าตึกแหไปแล้วมันสิหัวมันจะชนกับตาไคร่นะครับตัวนี้นะครับ เงียงมันจะ อาจจะติดกับแหเลยนะครับเดี๋ยวไงก็น้ำนิ่ง กลับไป เอาไปใส่ตัวผีได้ตัวนี้ พอเผืองมาปีกายนี่ก็มาเมียนอยู่แล้วนี่ละ <laughs> น้ำว่าเลิกครับพี่นี่ น้ำแม่น้ำซี่นะครับฤดูของ มื้อนี้กับวันที่13ธันวาคม2563นะครับน้ำซ้ำนี่นะครับเดือนเมษาสงสัยสิได้ย่างขวมนะคุณนะเด้อ สงสัยสิย่างขวม นั่นสิครับไปหัวโมนั่นหัวโมนั่นออกมาผีจัก ลำเฮียหนึ่ง เราคงจะ เอา แหนี่ก็หนักประมาณอยู่ พอสมควรนะครับประมาณ7 โล7 กิโลนะครับ มาเบิ่งท่าทางของการตึกแหของผอ.เผิ่งคนอนามัยหัวใจเกินร้อยก็แล้วกันนะครับว่า <laughs> นอกจากปลูกเห็ดเผิ่งแล้วหาอยู่หาอยากครับ ทุกรูปแบบนะครับ คุณนัทสกร อย่าให้ตกน้ำไปแล้วกันครับคุณเขียวเข้าไปทางนี้ ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือ เอาถ่ายเหี้ยลงให้มันได้ขนานกับลำน้ำนะครับ เข้าไปอีกครับ ครับ ด้านนี้นะครับ ตรงไปเลยครับ บาดนี้เอาถ่ายเหี้ยให้ตรง ครับ ครับ
วันใหม่ไงเอาขึ้นเพชรพอได้เจอแล้ววะ
โอ้ โอ้ ติงวะ
ติงเลยบ่
บ่
ถืกบ่
บ่ถืก บ่ถืก ปล่อยเลย ปล่อยเลย ต้องสิตึกไหลลงไปนี่แหละ
ต้องหามันขึ้นระหว่างคือหามันก็ไอ้เนี่ย
เอ๊ะ
ตึ้มเลย
ปลาดุก
ปลาจอกนะขึ้น
นี่
หน่อย
จึ๊บ โอ้ย ไปยังไง
ไปน้ำน้ำแล้วบ่
อีกน้อยเดียว
น้ำขึ้น
หลุดแล้ว หลุดแล้ว
คือแล้วบ่
มองไหนเขียว
นี่ละ เดี๋ยวผมจะถอยให้
โมนี่แหละ คือโมมัน ไปอีก คือโมเลย คือโมในระดับเดียวกันนี่แหละ โอ้โห ลอยน้ำพุ่น ติดอยู่ทางงูยังบ่ เอาพอแล้ว เดี๋ยว เอาละ
ใส่ปลางูลอยน้ำไปใส่
ลบแล้ว
มีบ่งูสิง อยากกินงูสิงว่ะ
งูสิงสิ งูเขียว
ถืกบ่ นี่ครับ มาทางเนี้ยไปเลย
โอเค
โอ้ย บอกกับไฟมานำตัวละ บอกกับไฟมานำ มีคนพัน
นี่ นี่ละ
กับไฟยังพี่
บุรี
นี่เด้มีอยู่
โอ้มีอยู่โอเค
เดี๋ยวผมขึ้นมาก็
เดี๋ยว มันมีอยู่นะ เยอะพี่
เดี๋ยวผมหมุนดับก่อน
โอ้มันมี บุรีอยู่ มันจับไปดีๆนะกล้อง
เห็นป่ะ ตรงนี้ป่ะ
น่าจะออกไปข้างนอกวะ
เนี่ยขวาน หน้ามาเนาะ ขึ้นได้เลย หมดบริกิน
จับไป
มันขวานใหญ่ เอ๊ะ มันขวานใหญ่ได้ของแหบ่
โอ้ย โอ้ย
ขวานเรื่องน้ำ
ขอเรื่องน้ำ ควันไปใส่วะ ลองดูพี่น้องเอ้ย ถึกมากครับพี่จ๊ะ โอ้ยปลาครับมื้อนี้ <laughs> ปลามีกับไม้ เอาไม้ก่อนปลาก็อยู่กับไม้
เทียใหม่กลางกันสั่น
เฮ้
แล้วแค่ เด็กลงไปมีปลา
ปลามาใส่เนาะ
ปลา ที่นี่ส่วนมากมันที่นี่คนสิมองผ่าน
เดี๋ยว
จักเทื่อมันได้จักตัวเลยตัวนี้
ฮะ
หลายเทื่อแล้วมันได้จักตัวเลยนี่
ไปเรื่อยๆ โอ้ดิถือแม่นๆ มีอยู่ โอ้อะไรมันบ่ค่อยจนหรอกแต่ว่าเฮาก็ มีหม่องเอาอยู่ มันนานนี้ละ
เวลาถือมามันก็เอาไปคุ้ม ตัวไง
เพราะว่ามันต้องมี เรือหลายๆลำเขาเจ้าไล่ซอยกัน มีหม่องไปนั่นแหละหม่องจัง เข้าตัวเลย อันนี้ก็เข้าอยู่ แต่ว่าเฮา นี่ละเจ้านี่ละนี่ละ น้ำลึก มันก็โดนหน่อยไหมเนาะมันยังพ้นท่านอย่างบ่ปลอมนี่นะ เห็นไหม
เพิ่นไปทางไหนขวัญ
ไม่ขวานอ้อมนี่แหละ มันเป็นไม้ต่ออยู่ค่ะ <laughs> ต่ออยู่ค่ะ เตือนกล่องห้องใส่ได้หมด เพราะนั้น ยามเสียวจริงเอาจังจังสิล่ะ
แกบหลาย
เดี๋ยวอะไร เออ นั่นเห็นไหมเฮ้ยโคตรกล้องเข้าไป โคตรกล้องเข้าไปนัด เห็นไหม ดูครับวิธีการ เบิ่งเอา มันไม่ป่าอยู่กับต่อครับเอาท้าย เอาไป
ยัง
ฮะ โอ้เห็นไหมใส่กล่องได้ไหมล่ะ เอาขึ้นมาใส่กล่องมึงเนาะ เอา
เขาขั้นเกไปแล้ว
ขั้นเกียร์ไปแล้ว ไปจอบดิ
กระจอก
โอ้
นี่คือตื่นดอกปลา โอ้ฝุ่นงูยังฝุ่นตัวใหญ่งูเหลือมบ่ฝุ่น
โอ้ งูอะไรฮะ
โอ้โห พูดอ่ะ
ง
งูเหลือมใหูญ่บ่พูดอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
ตัว
พอหัวมันงูเฮ้ยงูระวังได้หน่อยงูอะไรฮะ
โอ้ยบ่แม่นอัน
โอ้ยแล่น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 เอาเลยครับแล่นแล่นแล่น
แล่น
แล่นเอาแล่นกินนั่นแหละเอา
เอา
แล่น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 
ท้ายเข้าไปดูท้ายเข้าไป
แล่นบ่
เออแล่นแล่นเอาแล่นกิน
โอ้แล่นสุดล่ะ
เออเอาแล่นกินนี่แหละได้แล่นก็กินก็แซ่บแล้ว
พูดน่ะเห็นไป
เห็น
พอกล้องเข้าไป โอ้มาหากินมือนี่พ่อพญาแล่นไป
โอ้
มันสิไปก่อนเนี่ยไปเอามานี่ได้เด้อ
ไป ฮะ
ไปซะหากินไผกินมัน
ห่วยบ่เอาติ
บ่
บ่เพิ่นพญาของเพิ่น ของไผของมันพูดน่ะ มึนเดี๋ยววะ
เออ
เออเอาไปสู้ๆกันมัน
โอ้ถ้ามันงูนี่บักจงอางใช่ไหมบุ คู่ข้อสักอย่าง
เออดูก็ มันตื่นใส่วะ มันตื่นแห่เฮาวะ ไปเห็นด้วยตัวน้องกล้องจับเห็นด้วยตัวน้องหัน
เห็นนี่
เอาไปหากินไผกินมันเฮา
ถึงจังแล้ว
เอาจมปลาบ่ดิ โอ้ดิ เข้าไปในดิ เดี๋ยว วิธีการตึงแหก็ ถ้าถือขวานก็ผู้หนึงก็จะเข้าไปอยู่ในข้างในแหครับ ไล่ปลาปลาก็ที่หัวไปซุบ กับตาแหเฮาเนี่ยครับเฮาได้แล้วตัวหนึงแล้วครับปลาจอก ครับปลาน้อยเขาตัวน้อยเขาเอิ้นปลาจอกครับตัวใหญ่เขาเอิ้นว่าปลาโจก
ตัวเดียวละ
ตัวเดียวมา เอาตีนมา เอาตึงแหที่ก็สิเอาตีนขึ้นครับ <laughs> มันก็แหตั้งโคกเขาเอาตีนขึ้นเขาว่าถึงว่าถือกาเอาตีนขึ้นเลย ตีนขึ้นไล่ตีนขึ้น อ้าวพ่อตัวโศกแล้วเฮามื้อนี้ ยังได้มาหมกโกกขึ้นมานี่ มุดกินปลาเท่าใดบ่เรา ไป ถูกไม่ก็ค่อยปลด ออกนะครับ เหลือปลาไว้คันถือปลาเฮาก็เคี่ยนเกียไว้ เดี๋ยวเสียวปลาขึ้นในเบื้องนะครับแฟนๆนี่แหละ ท่านนัดสคลอนะครับคนรูปรอเมืองขอนแก่นมาว่าคือจังเฝ้าแล้วเฝ้าเดี๋ยวเบิ้งครับตัวปลาครับพี่น้อง <laughs> นี่เห็นไหมครับปลาจอกครับนี่ครับเขาเรียกว่าปลาจอกนะครับ เอาปลาจอกห้องจอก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  เอาเคี่ยนเกไว้นะครับ คนติดกับเกคนไปว่าไรเลย เอามา เขาก็ดึงครับ พยายามสิดึง เข้าแหขึ้น <laughs> เข้าแหขึ้นมา อ้าวเห็นหลายรสชาตินะครับมีเห็นเจ้าของทีเพิ่น มาโมกพวกคือนี่ ตัวบักงี้นะครับ หากินไผกินมันนะ หลงซะใดบ่หลงประเด็นซะใดบ่ <laughs> เอา คอยปลดออกมานะครับเอาง่ายๆ แหเอ็นบักไงนะครับเบิ่งตัวปลาครับอีกเทียนึง เห็นไหม เดี๋ยวอยู่ ท่านนะ ก็สาวขึ้นนะครับ สาวขึ้น เพราะว่าตัวปลามันมักสิอยู่น้ำน้ำ บ่เลือกปานไหนปลามึง เรามีหลาย หมอง หลายตัวสิตึกต่อไปนะครับ นี่ก็ถือว่าตัวแรกแหกมันครับท่านคุณนัด <laughs> เยี่ยมได้เลย ท่านนัดสองคล้อไป ตัวนี้ก็ตกประมาณ10 โลแล้วนะครับ
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงนะ
7 ขีด
7 ขีด
7 ขีด 8 ขีด นี่แล้วกันแหห้างครับคันถือตัวนึงก็คุ้มเขากันแหที่นี่ถือ วดจนล่ามาสั่งแล้วก็บ่มีราคาครับ ปลาจอกมันสิมี ฟันอยู่ตรงเกครับ มันสิเป็นฟันปลาเลยนะครับฟันปลา ถ้าหากถือแหปุ๊บเขาสิเกี่ยวตัวนี้นะครับตัวนี้อยู่ ไปใส่บ่ได้นะครับปลาวันนี้เกี่ยวหมดทีละคันถือ10 ตัวก็เกี่ยว10 ตัวเอาขึ้นทีเดียวครับ ครับเนื้อขาวครับท้องขาวมันเหลืองอุยหุย นะครับ เหลืองอุยหุย นะครับ เดี๋ยวปลาหน่อยหลายหลายปลาจอกปีนี้ เดี๋ยว มาถึงเมื่อคืนเนี่ยปลาจอกได้เป็น10จอกเอาลงไปก่อน แค่นี้แล้วล่ะบาง มันเพิ่นหมดปลาอยู่นี่เดี๋ยวหัน หมดกินปลาอยู่นี่ดิ
หมดน้ำนอนรับในน้ำเคยมีบ่ ใส่ปั๊มลมเข้าไปนอนรับในน้ำจะก่อนเด้อไอ้หัวเหี้ยตาว่าไกลไม่มันอยู่
นี่ปลานี่บ๊อบบ๊อบอยู่นี่
ขอนทึ่ง
โอ้ยขวานเพิ่น
นั่นละเอาใส่ขอนกวมงาไม้นั่นละ
หัวเพิ่น
ออกสายนิดนึง
เยี่ยมกำลังยังสดชื่นอยู่
เดี๋ยวขึ้นอยู่
แสดงว่าเมื่อคืนไม่มีการบ้าน
ไม่ได้ทำอะไร
เดี๋ยวผมลงข้างล่างเด้อ ลองเบิ่ง ลงมาเลียบตีนเบิ่งก่อน เดี๋ยวผมว่า
มุดหากินปลาเสื้อหน่ะแม่งตาแตก ขอได้ขวานบ่พอเนี่ย เป็นไง
โอ้แต่นี่ปลา
เฮ้ เนาะ
มันจะตำแหนี่ กินเถอะแล้วก็
กำลังกัน มีไม้สำหรับในการเสียบปลา พอปลาปุ๊บเสียบเข้าเหงือก ทันทีมีพร้อม บอกให้ทาง YouTube พี่น้องหลายคนบ้านเคยลงถึงแหหูจัก นะเฮาก็สาออก ถูกแล้ววันนี้พ่อ พญา <laughs> เจ้าของป่า <laughs> ลาตานที่เหลือเห็นตึง <laughs> ฮะ นี่หาหมดกินป่า เห็นพ่อคนอย่างนี้ โผล่ขึ้นมาเจ้ นัด <laughs> เดี๋ยวเห็นมันหัวขึ้นก้อนสิ
ผมว่ามันจงอางนี่เมื่อกี้นี่
โอ้
คือจงอางเลย
หัวมันยกขึ้นนะ
มันโผล่สิ
ว่ามันจงอางเนาะ
มันเป็นจงอางนี่เมื่อกี้นี่โผล่เพราะว่างูเห่ามันมายกสิอ่ะ
แม่น
เพิ่นสิตื่นห่อเพิ่นหมดหากินปลา เห็นบ่เขียว
แม่น
หมดหากินปลาก็สิตื่นห่อ เก่งนี่หนูหมดหากินปลาที่จนเอาปลาบ่แก่นนี่
เอ๊ะปลาแถวแถวนี่หอยกาบหอยยังมันมีบ่
มี
นั่นแหละก็แซ่บเหมือนกันเนี่ยหอยกาบ
เดี๋ยวที่พาเอาบ่อึดอยู่หาขึ้นห่อ อัดใส่ตู้ไว้ไปผัดกินเนาะ
นั่นแซ่บเพื่อน
เดี๋ยวสิอัด
พอผมไปหาหมู่ผมอะมันคล้องมาจากบึงอันนั้นนะบึงอิหยังอะกาฬสินธุ์น่ะ
กาฬสินธุ์หัวไอ้
เขาไปหาหอยทรายได้หลายเด้ป๋า
เออ
หลาย
หอยทรายมันแพง
หอยทราย
นี่ขอนหนึ่งอยู่นี่ขอนอยู่ใต้ของภาษานี่ จำได้ดีขอน
ขอให้ได้อีกสี่ห้าตัวนี่เด้อ
เฮ้ยอยู่แล้วเฮาตึกไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
ตัวซ้ำนี่
บ่ต้องห่วง
ว่าสิบ่ได้ สิบ่ได้นอนเต็นท์อยู่นี่มื้อนี้
ว้าย ดีแล้ว พ่อพญานาคแล้วเนาะ ตัวกันว่างูจงอาง เดี๋ยวมันโอ้ยของแท้เรื่องนั้น
โอ้ มันบอกผมว่าเป็นจงอางนี่เมื่อกี้
เออ มันยก มันตื่นเฮา
ผมว่าจงอาง ผมว่าจะบอกพวกเจ้าขึ้นอยู่เมื่อกี้ ผมย้าน หามันโฉกๆมา มันโฉก
มันยกขึ้นเลย
เดี๋ยวก็ตาย
เออ
โอ้ จงอางมันพิษแฮงนี่ครับ เฮาสิรอแหล่มันไว้เด้
มันจงอางว่าหันเนี่ย เตรียมขึ้นเฮือทันทีเลย
ขึ้นแล้วครับ บ่ขึ้นอยู่บ่ได้ดอก หาเที่ยง
มันใน
มันมาไข่อยู่แถวๆนี้แฮงคักเลยครับ จงอางหวงไข่นี่แฮงจะเว้ย ไก่บ่ได้
เอามือระบายลูบหัวมันน่ะ ลูบหัวมันก็เมือบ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 ลงให้เฮาจับ มือหนึ่งจับ ตางามเลย ขาเตะเข้าไป
ต่อบ่ใหญ่ตัวนี้
ต่อโคโด
โคโดตรงนี้ละ
เห็นไหม เนี่ยปลาดุก
หึ
เนี่ยปลาดุก
จักว่ามันตัวใหญ่อยู่ในป่าเนาะ มันเต็นสีแสดงว่าถืกละ มันตัวใหญ่เติบละ
เดี๋ยวผมเขาก่อน
เนี่ยปลาดุก ปลาดุกมันดึง เขาไปไล่เนาะ โอ้ย มันไม่หลอกเขาเนาะ ไม่ได้เกี่ยว มิด
เห็นปลา
ออกมา เห็นได้ปะ เห็นปะ บอลเลยเหี่ยมาหน่อยหนึ่ง เห็นไหม บอลที่จับอยู่เลย เหี่ยมาจ้ะ นี่ก็เลยบ่ลูก
บ่ ปลาติดเบ็ดดีๆ ปลาติดเบ็ด ปลาใส่เบ็ด
โอ้ นี่บอลด้วยนี่
ผมว่าปลามันสิมาอยู่ในหุ่มเนี่ยนะผมว่า
ปลาชีนี่เด็ด มันปลาอะไร ปลาเบ็ดมันแห้งกัน
นั่นล่ะ ข
เมียมันแลนไหม
อยืม
เงี้ยมันแลน
เมียแลน
ขอยืมเพิ่นไปตัวเนี่ย
บ่แม่นบ่แม่นปลา
มันใส่เบ็ดปลาเงี้ยมันแลน
เมียมันแลนเมียมันแลน
มันหมายความว่าไงเงียมันแลนนี่หมายความว่าไง
คือเอาปลามาใส่ปลา
อ๋อ
เอาเสียเบ็ดมันแลนไหมปลามันแลนแต่มันปลาใหญ่มันสิบ่เป็นแบบนี้ มันสิบืดเลย
ก็ลองโจมมันก็เลยตัวมันแม่นบ่
หมอของเจ้าเดี๋ยวเขาใส่ความผิดของเขาสิ ความตัวนี้สิ ไปจอกเขาสิ
ปลามันแลน
เด้
ปลาแลนแต่ปลาใหญ่มันสิบืดเลย
ว่าเขาเอาปลาใช่ปลาวันนั้นนี่
เออปลาใส่ปลาเนี่ยปลาดุก
ปลาคือปลา
ปลามันกินปลา พากันเบิ่งเทียนึงแล้วงวดก่อน ไปเบิ่งปลาดุกแลน <laughs>
ปลาดุกหลายตัว
ดุกหลายตัวแลนแห้ง บอล
อะไร
ไหลมาคนเลยเดี๋ยวไหลมาเลย โอ้พอดีละ ใจละพุ่นละ โอ้ละ ไหลตะพุ่นเลยจะปลายขวานมาเลย กุ้มอยู่ดีละ
เด้ บ่
ได้ดิ
เด้
เยี่ยมจังเด้อเดี๋ยวถ่ายรูปกัน เดี๋ยวนะพี่นะ ได้แล้ว
นะ
ได้
ปลา
จอกสิ
ของงาม
<laughs> เอาส่องกล้องไป นั่นละ
งามไง
ฮะ
งามไง
สองตัวแล้วใช่ไหมคุณนะ
สองแล้วครับ
เออเฮาก็ไปเรื่อยๆ
พอกินแล้ว
เออ
กลับได้แล้ว
เนี่ย โอ้โห โอ้โห ยอดเลย
กลับได้แล้ว เด็กมารอแล้ว
ดู ปลาขายามตะเพียนใหญ่ ตะเพียน 11 เซนนะ โอ้โห กวนอยู่บ่ บ่มี
มิดเนาะ
หมด
ดีแล้ว มันยังได้อยู่ตัวหนึ่งอ่ะ มันก็ดีแล้ว
หมดแล้ว
กินเนี่ยเลยผมสิ บ่ตีนแหละ ตีนแหละ แต่มีปลามันตำแหแล้วตัว
<laughs>
สัดใส่แหโลด น้ำตื้น
ตื้น ตื้น เออ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปสำหรับการหาปลาซีของเฮานะครับ เฮาก็ได้ถ่ายทำมาตั้งแต่เริ่มหาปลามาจนขึ้นฝั่งซีมานะครับ นี่เซียนเขียวจากพุ้นนะครับ จากอุดรธานีนะครับ มายามนะครับ เขียวปุ่มครับ เบิ่งว่าปลาจักตัว บ่เอาหันปลาให้มันเห็นหลายๆ ตัวนั่น เออ อีกตัวหนึ่งเอาด้านข้าง นี่แหละครับปลานะครับ งวดหน้านะครับ เฮาก็สิมานำเนื้อหาดีๆ นะครับ มาฝากกับพี่น้องนะครับ สิลงหากินข้าวปลา หากินปลาซีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องจากลาแฟนๆ ช่องยูทูบไปก่อนนะครับ ขอให้ท่านทุกท่านนะจงโชคดีปีใหม่นะครับ 2564 นะครับ ทุกท่านนะครับ ทุกคนนะครับ โชคดีครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ